ทางการแพทย์มีเกณฑ์อายุที่จะบอกถึงภาวะผมขาวก่อนวัย โดยคนเอเชียถ้าผมขาวก่อนอายุ สามสิบ จึงจะเรียกได้ว่ามีภาวะผมหงอกก่อนวัยค่ะ สาเหตุหลักก็มาจากกรรมพันธุ์ หากคุณพ่อคุณแม่มีลักษณะผมขาวก่อนวัย เด็กก็มีโอกาสที่จะมีลักษณะเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ ถัดมาเป็นเรื่องของการขาดสารอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม ได้แก่ วิตามิน บี สิบสอง กลุ่มโปรตีน แร่ธาตุบางชนิด เช่น สังกะสี เหล็ก ทองแดง นอกจากนี้อาจเกิดได้จากความเครียดสะสม หรือยาบางชนิดที่รับประทานเข้าไปมากๆ หรือนานวันเข้า ก็อาจจะทำให้เกิดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรได้ค่ะ และโรคบางอย่างไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคภูมิแพ้ตนเอง กลุ่มโรคที่เป็นความผิดปกติของไทรอยด์และโรคแก่ก่อนวัยค่ะ ซึ่งพบได้น้อยมาก สำหรับใครที่ประสบปัญหาผมหงอกก่อนวัย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ agenity คิดค้นโดยทีมแพทย์และเภสัชกร ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง เปลี่ยนผมหงอกให้กลับมาดำด้วยการกระตุ้นจากภายใน บำรุงเส้นผมให้แข็งแรงดูดกดำเงางาม แก้อาการคันหนังศีรษะ แก้ปัญหาผมแตกปลาย และช่วยทำให้ผมหงอกช้าลงด้วย ลองทักเข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจาก agenity ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหรือจะกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ